ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่ 22 เดือนมิถุนายน 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้ควันตกไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเจอกับอูราวะเรดนะครับผมได้ฟันธงให้ต่ออินเตอร์ไปในราคาลูกครึ่งควบ2นะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมอินเตอร์เอาชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปตังในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา 5 วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบแบ่งกลุ่มนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลมาดริดเจอกับปาชูก้านะครับมาดริดจบอันดับที่2ของลีกสเปนนะครับส่วนปาชูก้าอยู่อันดับที่8ของลีกเม็กซิโกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันที่สนามกลางเวลา 2:00 ตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่ามาดริดเอาชนะไปด้วยสกอร์3-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับ มาดริด3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมา2นัดและเสมอไป1นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดเสมอกับอันอีลานไปด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มรวมดูดีเลยนะครับส่วนปาชูก้า3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับและนัดล่าสุดแพ้เรดบูลซันบัวมาด้วยสกอร์2-1นะครับฟอร์มรวมดูแย่มากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับมาดริดจะไม่บอบ3-5-2นะครับตัวหลักๆก็จะมีเทนอเล็กซานเดอร์อาโนเฟเดริโกบันเบเดและก็คิริยันเอ็มบัปเบ้นะครับส่วนปาชูก้าจะไม่บอบ4-5-1นะครับนำทัพมาโดยไบอันกอนซาเลสบาติต้าเดอะซูซ่าและก็ซาโลมอนลอนดอนนะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นมาดริดเปิดราคามาต่อลูกครึ่งนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบมาทางมาดริดมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้มาดริดดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อเรอัลมาดริดไปในราคาลูกครึ่งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับผมต้องให้ต่อเรอัลมาดริดไปในราคาลูกครึ่งนะครับผมมองว่าอยู่มาดริดน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ